อาจารย์คะเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าหุ้นที่เราซื้อมาลงทุนเนี่ยให้เงินปันผลเท่าไหร่แล้วก็คุ้มค่ากับการลงทุนหรือเปล่าคะ
ครับน้องวะตวมครับท่านผู้ชมครับการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยนะครับได้เงินปันผลดีกว่าไม่ได้เงินปันผล
ค่ะ
แต่ได้เงินปันผลแล้วยังไงคุ้มค่าหรือเปล่านะครับนี่เป็นประเด็นที่สำคัญนะครับ
อืม ค่ะ
วิธีที่เราจะดูว่าจะมีเงินปันผลหรือเปล่าเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับในเบื้องต้นในตอนที่แล้ว
ค่ะ อืม
อันแรกเนี่ยนะครับเข้าไปในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับเข้าเข้าไปคลิกตรงคำว่าบริษัท ไปดูนโยบายการจ่ายเงินปันผล ซึ่งบริษัทแต่ละบริษัทไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
บางบริษัทว่าจะมีการจ่ายปันผลใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิต่อหุ้น บางบริษัทบอก ยี่สิบ ก็พอ <laughs> บางบริษัท สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่บางบริษัทบอกว่าให้ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ น้องวะตูมชอบแบบไหนล่ะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ <chuckles>
อ่าใช่ไหมล่ะครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้เราจะดูว่าคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่ากับการลงทุนเนี่ยนะครับ ให้ดูอย่างนี้
ค่ะ
ก็คือ เราไปคลิกตรงในส่วนของผลดำเนินงานผลประกอบการ
ค่ะ
ลงไปดูในบรรทัดสุดท้ายในส่วนของอัตราการจ่ายเงินปันผลเนี่ยนะครับ ย้อนหลังไป ห้า ปีเนี่ยมันจะมีครับน้องมะตูมครับ
ค่ะ
ถ้าบริษัทนั้นสมมติว่ามีการจ่ายปันผล
อืม
สม่ำเสมอทุกปีเลยนะ สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บางปี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหคุ้มมากใช่ไหมครับ
ค่ะ ดีค่ะ ค่ะ
ในขณะที่บางบริษัทจ่ายไม่กันครับปีนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ หนึ่งจุดห้าปีนี้สองเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
ปีนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เอาไปฝากแบงก์ดีกว่าไหมเนี่ยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเราไปดูตรงนี้วิธีเทียบว่าคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่าเนี่ยเปรียบเทียบสองอย่าง
โอเค
อย่างแรกไปเปรียบเทียบกับอัตราเงินฝากฟิก
ค่ะ
หรือว่าถ้าเราเงินก้อนเดียวกันเนี้ยไปฝากแบงก์ฝากธนาคาร ปีหนึ่งเราได้เท่าไหร่ อย่างปีนี้เนี่ยเฉลี่ยของธนาคารใหญ่ๆเนี่ย
ค่ะ
อยู่ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าท่านผู้ชมไปตรวจสอบย้อนหลังไปได้ ห้าหก ปีที่ผ่านมา ถ้าบริษัทไหนมีการจ่ายปันผลเนี่ยเกิน สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าให้ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรขึ้นไปเนี่ยแสดงว่าชนะชนะเงินฝากฟิก
ค่ะ
เราก็ควรจะเลือกบริษัทนั้น บริษัทไหนให้น้อยกว่า สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ น้องตูไปฝากแบงก์ดีกว่านะฮะ
อืม
อันที่สองนี่เราไปเปรียบเทียบกับในส่วนของภาวะเงินเฟ้อ
ค่ะ
กระทรวงพาณิชย์หรือว่ากระทรวงการคลังเขาจะประกาศอยู่สม่ำเสมอว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่
ค่ะ
อย่างในปีนี้เนี่ยกระทรวงพาณิชย์เขาประกาศว่าอัตราเงินเฟ้อจะอยู่ที่ สามจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เอาปัดเศษว่า สามจุดห้า ก็แล้วกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าบริษัทไหนสถิติ ห้าหก ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการให้เงินปันผลตอบแทนเนี่ยสูงกว่าระดับ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แสดงว่าเราเอาเงินไปลงทุนซื้อหุ้นในบริษัทนี้จะได้เงินปันผลที่ชนะเงินเฟ้อนะเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ
อืม
สรุปว่ามีอยู่สองอย่างด้วยกันนะครับ
ค่ะ
เปรียบเทียบกับเงินฝากฟิก แล้วก็เปรียบเทียบกับอัตราเงินเฟ้อ
อื
นอกจากนั้น
ม
เราอยากจะดูว่าบริษัทไหน
ค่ะ
จะจ่ายมากจ่ายน้อยไปดูที่นโยบายจ่ายเงินปันผลของบริษัทครับน้องวะตูมครับ
อ๋อโอเคค่ะอย่างนี้เราก็ดูไปแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ